ตอนเช้ามื้อนี้ผู้ข้าป๋าทองคำพาชม มาภาพบรรยากาศในพญาเต่างอยมาให้เบิ่งมาชม นี่คือเป็นภาพเต่าเพิ่นกินผักและกินหมากไม้ ว่าง่ายๆ นี่ เพิ่นกินเด้ กินแท้ๆ โอ้โห เต่านี่ เต่าพญาเต่างอย บ้านเต่างอยแหละนี่ ผู้ข้ามาเอาภาพบรรยากาศเต่าได้เพิ่นกินอาหารกินผักไว้ใน อยู่บริเวณปู่ตาบ้านเต่างอย หรือว่าพญาเต่างอยแหละหม่องนี้ ตัวเพิ่นก็เอาหัวเข้าแล้วเพิ่นหดเดี๋ยวเพิ่นบ่หัวออกมาได้ ตัวนี้กินแวะเรื่อยๆ เพิ่นกินนั่นผักกินหมี่เนี่ย นี่ ปานกินปานแมคโครเลยได้พี่น้อง นี่ เต่า เต่า เต่ากินอาหาร อยู่บริเวณพญาเต่างอย บ้านเต่างอยนะ เต่าเป็นๆ นะ อันนี้ก็เต่าตัวนี้ เต่าตัวนี้เพิ่นลี้เฮาเนี่ย เอาหัวลิบลงน้ำไปเต่าตัวน่ะ อันเอาหัวลิบลงน้ำไป ตัวนี้ย่อหัวขึ้นมาเนี่ย ตัวนี้ก็ย่อหัวขึ้นมาเนี่ย ตัวนี้ก็เนี่ย เพิ่นบ่ย้านเฮาดอก เพิ่นย่อหัวขึ้นมา เต่าตัวนี้ เต่าใหญ่ เต่าใหญ่นี่ คือเต่าพญาเต่างอย บ้านเต่างอย มื่นตากึบๆ โอ้โห เพิ่นให้ย่อหัวขึ้นมาเนี่ย โอ้โห เพิ่นให้ย่อหัวขึ้นมา เต่าใหญ่ เต่าใหญ่นี่ นี่ก็คือเต่าใหญ่พญาเต่างอยได้ เต่าเป็นๆ ได้ ได้ตีนเขาเล็บเพิ่น โอ้โห เล็บเพิ่นบ่น้อย โอ้โห เล็บเต่าบ่น้อยได้ โอ้โห ส่วนนี้ลอยอยู่นะ โอ้โห ตัวนี้ลอยอยู่นะ ตัวนี้ลอย ลอยอยู่ เต่านี่ลอยแล้ว เต่าตัวนี้ เต่านี่ก็ย่อหัวคือเดียว โอ้โห มีทั้งเต่าน้อยเต่าใหญ่ได้ นี่ มันบ่แม่นได้อันเต่าบ้านเต่างอย มีแต่เต่าบ้านพี่น้อง เต่าอีหลีก็มีได้ นี่ บางคนก็อาจสิบ่จักนะว่ามีพญาเต่างอยมีเต่าอีหลีได้ หม่องนี้มีเต่าอีหลีได้ นี่ มีเต่าเป็นๆ ได้ นี่ ตัวนั้นเพิ่นกินอาหารอยู่ได้ผู้ เพิ่นกินอาหารก็ย่อหัวขึ้นหัวลงอยู่ได้ นี่ ตัวนี้ก็แม่น ตัวนี้อยู่ในน้ำเลยนี่ แม่นคนเฮาสิบ่ไหวหนาวเนาะ อากาศก็เย็นหนาวเนี่ย อันนี้เต่ามันธรรมชาติเนาะ หนาวเพิ่นก็บ่ย้านในเต่า เต่าน้ำ เต่าน้ำพี่น้อง ตัวนี้ก็หัวเต่าเด้นะ สงบก็แม่นหัวเต่าลิบลงไปแล้วนี่ โอ้ ตัวนี้กินอาหารเนี่ย ตัวนี้กินอาหารเนี่ย ตัวนี้กำลังคลานมา นี่ก็คือเต่าบ้านเต่างอยหรือว่าพญาเต่างอยพี่น้องนี่ ตอนเช้ามื้อนี้ผู้ข้าป๋าทองคำพาชม พามาชมเต่าพี่น้อง เต่าเป็นๆ อยู่บริเวณพญาเต่างอย บ้านเต่างอย หรือว่าอยู่ปู่ตาบ้านเต่างอยพี่น้องนี่ ภาพบรรยากาศตอนเช้าได้ เต่าเป็นๆ เนาะ ไผเข้าเบิ่งเข้าชมป๋าทองคำพาชมก็สิเห็นเต่าแบบนี้แหละนี่ เต่าตัวเป็นๆ พี่น้อง บรรยากาศตอนเช้ามื้อนี้พามาเบิ่งเต่า เต่าบ้านเต่างอย อำเภอเต่างอยได้ นี่ แต่พุ้นก็มีได้ผู้ มีคนมาให้อาหารเต่าได้ เต่าขึ้นจากหนองน้ำพี่น้อง เต่าคลานขึ้นจากหนองน้ำ เพิ่นทำท่าจะขึ้นมาอีก ทำท่าจะขึ้นจากหนองน้ำได้ผู้ ย่อคอสับงาบ เต่า เต่า เต่า